งการเลือกนายกในสภาผู้แทนราษฎรผ่านพ้นไปแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้รับการเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ประธานสภาผู้แทนราษฎรครับนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาวันนี้ให้สัมภาษณ์ ยืนยันว่าได้ลงนามหนังสือมอบให้เจ้าที่สภา นำไปส่งยังสำนักพระราชวัง นำชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรขึ้นทูลเกล้าตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็รอการโปรดเกล้าเท่านั้นฮะ
ค่ะ
อันนี้ท่านประธานสภาได้มีการเปิดเผยครับ นะแล้วก็เจ้าตัวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้เดินทางไปลุ้นผลโหวตนะที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็หลังจากทราบผลการลงคะแนนครับ นะคุณแพทองธารก็แถลงเปิดใจนะ ว่าขอบคุณเสียงโหวตนะจากตัวแทนประชาชนทุกท่าน แล้วยืนยันว่าจะทำงานอย่างเต็มความสามารถนะเดี๋ยวลองไปฟังรายละเอียดเบื้องต้นนะฮะ
วันนี้ ต้องขอ ขอบพระคุณนะคะ เสียงโหวตจากตัวแทนประชาชนทุกๆท่านค่ะ ดิฉันและทีมนะคะคิดว่าเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อะไรก็ตามที่รับมอบหมายค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะที่ท่านได้ทำงานหนักมาตลอดเกือบ1 ปีเต็มนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่า เราทุกคนก็พร้อมจะทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญคำถามได้เลยค่ะ
พร้อมจะทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนนี่คือถ้อยแถลงแรกจากปากของว่าที่นายกรัฐมนตรีเพราะว่าตอนนี้รอการโปรดเกล้า แล้วหลังจากนั้นนักข่าวก็ถามฮะ แต่พอถามเนี่ยรายละเอียดคุณแพทองธารชินวัตรไม่ได้ตอบรายละเอียด บอกแต่เพียงว่าวันนี้ เปิดเผยความรู้สึกแต่รอให้มีการโปรดเกล้าก่อนจะพูดเรื่องการบริหารอีกครั้งหนึ่ง แต่ในการเปิดเผยนั้นก็ได้เผยถึงความรู้สึกว่าตื่นเต้นแค่ไหน แล้วคุณทักษิณชินวัตร ได้ส่งกำลังใจได้พูดอะไรกับตนเองหรือไม่เดี๋ยวลองไปฟังนะ
ตั้งใจแรกที่จะทำนะคะแล้วก็จะสานต่อนโยบายของรัฐบาลชุดที่แล้วหรือไม่คะ
เดี๋ยวขอให้มีการโปรดเกล้านะคะขอรอการโปรดเกล้าก่อนแล้วก็จะพูดเรื่องการบริหารอีกทีคิดว่าวันนี้ตั้งใจจะมาเพื่อขอบคุณนะคะ คะแนนโหวตมากกว่าตอนนี้เองก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะปกติเวลาที่มาพูด ต่อหน้าไมโครโฟนจะไม่ได้ตื่นเต้นมากแต่วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ เมื่อกี้อยู่กับทางสามีแล้วก็พี่ชายพี่สาวนะคะก็ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ได้แสดงความยินดีหรือยังคะท่านทักษิณ
ได้โทรคุยกันแล้วค่ะค่ะเพราะว่าไม่เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันที่นี่นะคะอิงขอหายใจลึกๆก่อนทำไมตื่นเต้นมากก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ขึ้นเวทีมาก็บ่อยทำไมวันนี้มันตื่นเต้นจังนะ อะไรนะคำถามคุณพ่อ ตื่นเต้นจริงอ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอเคถ้าหันหน้าไปทางนี้อาจจะตื่นเต้นน้อยลงเลย โอเคพอแล้วไม่ตื่นเต้นละก็ได้คุยกับคุณพ่อนะคะเมื่อกี้คุณพ่อก็ไม่โทรมาธรรมดา FaceTime มาเลยค่ะเขาก็บอกว่า ให้ เมื่อได้รับโปรดเกล้าแล้วเลยแล้วก็ขอให้ ทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็มีการแซวว่าก็ดีใจนะคะที่มีหวังว่าจะได้เห็น ลูกสาวนะคะ ได้รับตำแหน่งก่อนให้ท่านจะเป็นอัลไซเมอร์หรืออะไรไปท่านบอกแบบนี้ เพราะท่านบอกว่าท่านก็อายุเยอะแล้วนะคะก็พูดกันเล่นๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอค่ะคุณแม่ก็ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะเป็นห่วงบ่อยนะคะก็จะโทรมาแล้วก็พูดว่าทานข้าวหรือยังเพราะว่าระหว่างที่อิงรับโทรศัพท์คุณแม่เนี่ยอิงเคี้ยวทานข้าวอยู่พอดีแล้วแม่ก็ทราบว่าทานข้าวก็เลยว่าค่อยๆทานนะคุณแม่ค่ะ แล้วก็เลยบอก คุณแม่ว่าก็จะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
นี่คือหลังจากตอบคำถามนักข่าวนะครับ คือคุณพ่อเนี่ยก็แสดงความยินดี
ค่ะ
นะถึงขนาดบอกว่าโอ้เนี่ยได้เห็นลูกสาวเป็นนายก
ก่อนไปอัลไซเมอร์
ก่อนจะเป็นอัลไซเมอร์หรือก่อนจะเป็นอะไรไปซะก่อน นะ คุณทักษิณไม่เป็นไรง่ายๆหรอกผมดูดวงแล้ว
แข็งแรงเหรอ
นะ
<chuckles>
คนแบบนี้
อ๋อ คนแบบนี้ <chuckles>
ต้องอยู่ดูอะไรนานๆ นะแล้วก็ดูอีกคลิปหนึ่งนะที่เป็นคลิปที่ FC นะคุณแพทองธารชินวัตรนำเสนอ
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยมองว่า เฮ้ยคุณหมอชลน่านไปไหนล่ะคุณหมอชลน่านถูกทิ้งไปเลยหรือเปล่า นี่ FC เขาอ่านปาก คือเหตุการณ์ในสตูดิโอเนี่ย นะมีการเชิญคุณหมอชลน่านขึ้นมา
ค่ะ
นะ แล้วมีช็อตหนึ่งนะเนี่ยดึงขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาอ่านปากนะ อ่านปากว่าพูดอะไร ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
ผมไม่รู้นะพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่านะแต่นี่เป็นคลิปที่
ทำไมหมิวอ่านไม่ออกอะ
FC เขาทำนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผู้ชมดูดีๆว่าพูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าดูอ่านปากนะ ดูอ่านปาก ใช่ไหมขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ปาก อ๋อเหรอ ไม่รู้อะ หมิวไม่รู้สึกอย่างนั้นอะ
นะ
<chuckles>
ปุ๊บปั๊บทำปากปุ๊บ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 นะ
ปากอุ๊งอิ๊งใช่ไหมคะ
นี่บรรยากาศนะของ นายกคนที่31นะ นายกที่อายุน้อยที่สุด
ค่ะ
นะนายกที่เป็นสุภาพสตรีคนที่สองของประเทศไทย
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่ต้องจับตามองหลังจากนี้ นะ หลังจากได้นายกรัฐมนตรีเมื่อโปรดเกล้าเสร็จระหว่างนี้คงคุยแล้วแหละกับพรรคร่วม กระทรวงต่างๆใครจะเป็นรัฐมนตรีโควต้ายังเหมือนเดิมไหมนะถ้าเราตรวจสอบไปดูในปัจจุบันทีนี้ครับ คะแนนเสียงออกมาแล้วได้เท่าไหร่แล้วพรรคไหนร่วมรัฐบาลบ้างไม่ร่วมบ้างประชาธิปัตย์ยังเป็นฝ่ายค้าน ถ้าแบบนี้องค์ประกอบเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะ ปัจจุบันนี้ตำแหน่งเป็นอย่างไร แล้วจะเปลี่ยนไหม กระแสข่าวเนี่ยเท่าที่เช็คดูล่าสุดยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนก็ตามมันยังมีตำแหน่งรัฐมนตรีที่ว่างอยู่นะ
อืม
ในส่วนของพรรคเพื่อไทย ในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
นะมีอยู่ทั้งหมด21ตำแหน่งอะ
อืม
นะมีอยู่21ตำแหน่งนะฮะ
ค่ะ มีกระทรวงการคลัง
นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คุณแพทองธารชินวัตรไง
ใช่
ใช่ไหมแต่ กระทรวงต่างๆที่ดูแลแต่มีกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์นะนี่ระดับว่าการนะ
อืม
คมนาคมสาธารณสุขต่างประเทศ DES
อืม
ท่องเที่ยวและกีฬาวัฒนธรรมกลาโหม สำนักนายก
อืม
นะอันนี้คือพรรคเพื่อไทยฮะ
ค่ะ
นี่เฉพาะระดับว่าการนะที่ดูแลนะ
อา
เนี่ยแล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยบางกระทรวง
ค่ะ
ใช่ไหม ส่วนพรรคภูมิใจไทย
อันนี้9ตำแหน่งนะคะรองนายก 1
ภูมิใจไทยเนี่ยนับเป็นตำแหน่งนะ9ตำแหน่ง
อืม
เอาเฉพาะกระทรวงที่ดูแลก่อน กระทรวงมหาดไทยฮะระดับว่าการที่ดูแล ศึกษาธิการแรงงานอุดมศึกษา
ค่ะ
นี่ระดับว่าการ นะฮะ ส่วนพรรค พลังประชารัฐ ตำแหน่งระดับว่าการที่ดูแลอยู่2กระทรวงฮะ
กระทรวงทรัพย์กับกระทรวงเกษตรอะนะคะ
แล้วก็มีช่วยสาธารณสุขมา1ตำแหน่ง
อืม
ใช่ไหมแล้วก็กระทรวงพม.อันนี้ชาติไทยพัฒนาว่าการ
ค่ะ
กระทรวงยุติธรรมประชาชาติว่าการ
ประชาชาติ
นะอันนี้คือภาพรวมนะครับ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งรัฐมนตรี ในรัฐบาลทั้งหมดเนี่ย นะตามรัฐธรรมนูญคือให้มีนายก1คน แล้วก็รัฐมนตรีอีกไม่เกิน35คน
อืม
รวมนายกด้วยใน36นะ เขานับจำนวนคนแต่คนหนึ่งเนี่ยอาจนั่งได้หลายตำแหน่ง
อืม
นะตอนนี้ ยังขาดอยู่2ตำแหน่ง2คน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นที่จะตั้งเข้ามาเสริมเนี่ยจะเป็นใคร ถ้าบอกว่าทุกตำแหน่งเหมือนเดิมนะ
อืม
แต่ผมเชื่อว่าไม่เหมือนเดิมเป๊ะหรอก
อาจจะมีเขย่าบ้างเล็กน้อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่สัดส่วนที่จัดสรรแต่ละพรรคเนี่ย น่าจะคล้ายๆเดิม
อืม
งานจะได้ต่อเนื่อง
ค่ะ
แต่หน้าตาของ รัฐมนตรีที่แต่ละพรรคให้มานั่งเนี่ยจะเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ เพราะมันจะมีคนบางคนที่ตั้งเสริมเข้ามาไง
อืม
แล้วคนเสริมจะไปอยู่เก้าอี้ไหนล่ะ
ค่ะ
นะก็แล้วแต่จะให้นั่งเก้าอี้ไหนแล้วบางเก้าอี้มันต้องสลับกับคนที่มีอยู่เดิมหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นดูโควต้าแล้วเนี่ย ไม่น่าจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะแต่โฉมหน้าคนเนี่ยอาจจะมีน้องใหม่เพิ่มเข้ามา จะเป็นน้องใหม่เข้ามาในครม.ชุดปัจจุบันพร้อมกับคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี
นายก ค่ะ
จริงๆทางกฎหมายคือ คณะรัฐบาลชุดใหม่ นะโดยนายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจในการเลือกใหม่หมด แต่ต้องเป็นไปตามที่คุยกันไว้ตรงนี้
อืม อันนี้คือครม.ใหม่แล้วนะ
นะเพราะก่อนที่จะมาแถลงสนับสนุนเนี่ยแต่ละพรรคเขาแสดงจุดยืนไปแล้วหนึ่ง นะ ไม่มีเรื่องแก้112นะไม่แตะต้องสถาบันนะ แล้วพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยถึงขั้นบอกด้วยว่า ขอสานต่อในงานกระทรวงเดิมนี่รวมไทยสร้างชาติบอกไว้ด้วย
ค่ะค่ะ
เชื่อว่าพรรคอื่นๆก็คล้ายๆกัน นะแต่จะมีคนที่ถูกตั้งเพิ่มนะเพราะว่าที่มาของเสียง319เสียงเนี่ย มาจากพรรคการเมืองก็พรรคร่วมรัฐบาลเดิมนั่นแหละครับ เนี่ย ที่ให้ความเห็นชอบ319เสียงแต่มามีไทยสร้างไทยเข้ามาด้วย 6แม้จะบอกว่าไม่ได้หวังเก้าอี้รัฐมนตรีนะ
ค่ะ
ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงไงตั้ง6เสียงนะ
เออ
มีตั้ง6เสียงประชาชาติ8เสียงนี่ยังได้มาเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
6เสียงไม่พอหรอกมั้ง
ของฟรีไม่มีในโลก
ต้อง9ไหม6 เสียงเอง
หรือต้องเป็นตำแหน่ง อื่นๆ จะไปตำแหน่งไหนล่ะ
ประธานกรรมาธิการอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็มีอยู่แล้วกรรมาธิการจะไปตั้งใหม่ได้ยังไงเขาไม่ได้ยุบสภาไม่ได้เลือกตั้งใหม่
เออใช่ อืม
จะไปเอาคืนเขาได้ยังไง ต้องมีตำแหน่งอะไรให้อ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม ไม่งั้น คุณหญิงสุดารัตน์ยิ่งจะโกรธเข้าไปใหญ่
ไม่สิ
ฮะ
<chuckles> เขายืนหยัดเป็นฝ่ายค้าน <laughs> อ๋อ
ไม่รู้สิ แก ตีจากฉันไปแล้วพวกแกไม่ได้อะไรเลย
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เออ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องครม.เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องจับตามอง step หลังจากนี้
ค่ะ
แล้วนโยบายอะไรเป็นยังไงทีนี้
ยังเหมือนเดิมไหม
ดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งเลขาธิการกฤษฎีกาเนี่ยถึงขนาดบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยมันต้องจบไปมันควรจะจบไปพร้อมรัฐบาลที่แล้วถ้ารัฐบาลใหม่จะเดินหน้าทำก็ค่อยว่ากัน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมแล้ววันนี้พูดถึงรัฐบาลที่แล้วนายกในรัฐบาลที่แล้วคืออดีตนายกเศรษฐาวันนี้ เดินทางเข้าไปที่อาคาร Voice Space นะฮะ ไปก็ทักทายกับสื่อมวลชน นี่นายกเศรษฐาก็มาบอกว่าเนี่ยมาทำธุระ นะกับนางสาวแพทองธารนิดหน่อยใช้คำว่ามาทำธุระนะ
ค่ะ
แสดงว่ามีเรื่องงานนะไม่ได้แค่เข้ามาให้กำลังใจแน่นอนนะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวลองฟังบรรยากาศฮะ
สบายดีไหม
สบายดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไม่ตอบที่จะผมตอบไปหมดแล้วครับไม่เอาจะขอเป็นคน
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
นี่ตอนนั่งรถมาได้ดูสภาด้วยไหมคะตอน
ไม่ได้ดูเลยครับไม่ได้ดูครับทราบอยู่แล้วครับมีคนส่งเมสเสจมาบอกว่าท่านผ่านครับไม่สัมภาษณ์ดีกว่าครับไม่เอาขอบคุณครับขอร้องครับ ขออนุญาตครับ
เป็นเปิดหน่อย ดีใจไหมคะ
นายกครับ
สวัสดีค่ะ ท่านนายกสวัสดีค่ะ คิดถึงนะคะ
นักข่าวยังติดเรียกท่านนายกอยู่เลยนะคะ
ก็ปกติแหละผู้วันนี้เรายังเรียกนายกลุงตู่อยู่เลย
อื
นายกอภิสิทธิ์ก็ยังเรียกนะนายกยิ่งลักษณ์เขาก็ยังเรียกกัน
ม
นะเมื่อเป็นนายกแล้วก็ให้เกียรติในฐานะอดีตนายกท่านนายกชวนผมยังเรียกท่านนายกชวนอยู่เลย
ค่ะ
อันนี้นายกเศรษฐานะแม้ว่าเป็นอดีตนายกแล้วก็ตาม แล้วก็บรรยากาศก็ไม่ได้มีการเปิดเผยว่ามาคุยธุระอะไรที่ว่ามาคุยที่ตอนกลับฮะตอนกลับประมาณบ่าย 3:10 น.อดีตนายกเศรษฐาทวีสินเดินออกจากอาคารแล้วก็มีคุณแพทองธารชินวัตรว่าที่นายก คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกปฏิบัติหน้าที่นายกในปัจจุบันนะฮะ เดินทางออกมาส่งฮะ นี่ แล้วก็มีการถ่ายภาพมอบช่อดอกไม้ให้กำลังใจนางสาวแพทองธารด้วย นี่
โอเคครับผม ได้
ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนสื่อมวลชนพยายามถามว่า ฝากงานหรืออยากให้นางสาวแพทองธารสานต่อนโยบายอะไรหรือไม่ ไม่ได้ตอบฮะ โอ้แต่จริงๆอันเนี้ย คนไทยเนี่ยอยากจะทราบเหมือนกันนะ คือมันมีหลายเรื่องที่เป็นนโยบายที่ยังทำไม่เสร็จ หรือบางอย่างเนี่ยเพิ่งเริ่ม บางอย่างเริ่มไปแล้วให้ประชาชนมาลงทะเบียนแล้วอย่างเงี้ยจะสานต่อหรือเปล่า ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่า คุยอะไรกัน เพราะนายกเศรษฐาบอกเองว่ามาคุยธุระ แต่ไม่รู้ว่าธุระอะไร นะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องธุระเนี่ยมันก็มีทั้ง ธุระเล็กๆน้อยๆธุระเรื่องงานคาบเกี่ยวกับการบริหารงานของภาครัฐ หรือเรื่องธุรกิจก็เป็นไปได้หมด
ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าคุณแพทองธารเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ใช่ อา
คุณเศรษฐาก็นักธุรกิจ หลังจากลาออกหลังจากพ้นตำแหน่งนายกไปแล้วก็เชื่อว่าคงกลับไปบริหารอสังหาริมทรัพย์อ่ะแสนสิริอ่ะ
อืม
แต่เรื่องแสนสิริธุรกิจนี่ไม่มีปัญหาเลยฮะ ไตรมาสแรกไตรมาสสองนะ รวมเป็น ตอนนี้ฮะครึ่งปีนี้ นะครึ่งปีแรกเนี่ย ครองอันดับหนึ่ง นะรายได้ร่วม 20,000 ล้าน กำไรสุทธิ 2,700 ล้าน
เฉพาะกำไร 2,700 ล้านเลยเหรอ
นี่แค่ครึ่งปีนะ
โอ้โฮ
โซเอา19 โครงการ 15,000 ล้าน
ฉ่ำๆเลยค่ะ
แล้วครึ่งปีหลังมีโครงการเปิดใหม่ 26 โครงการ 38,000 ล้าน
อืม
แล้วก็มีโครงการที่อยู่ที่ภูเก็ตด้วย
ค่ะ
นะ ตอนท่านนายกเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยไปภูเก็ตบ่อยเหมือนกัน
โอ้บ่อยมาก
นะตอนนั้นเป็นนายกอยู่นะ
ค่ะ
แต่พอดีบังเอิญโครงการแสนสิรินีที่ภูเก็ตเยอะด้วย นะ แล้ว Forbes Magazine เนี่ยถึงขนาดพาดหัวอย่างนี้เลยนะอันนี้ Forbes Thailand นะ
ค่ะ
อานิสงส์มาตรการกระตุ้นอสังหาของรัฐบาลครึ่งปี 67 แสนสิริได้ร่วม 20,000 ล้านกำไรสุทธิ 2,700 ล้าน เขาชี้เลยว่าอานิสงส์มาตรการกระตุ้นอสังหาของรัฐบาล
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคงไม่มีอะไรต้องมาฝากฝังเรื่อง มาตรการเรื่องอสังหาแล้วมั้งผมว่านะ
อืม
นี่ผลประกอบการขนาดนี้
ยอดเลย
นี่ยังไม่นับ SC Asset ของคุณอุ๊งอิ๊งนะ
อืมๆ
คุณอุ๊งอิ๊งนี่ถือหุ้นใหญ่ นะแล้วถ้าคนในครอบครัวรวมกันเนี่ย ครึ่งหนึ่งอะ
เกินครึ่ง
นะชินวัตรอะนะเพราะฉะนั้น ธุรกิจอสังหาเนี่ย กับรัฐบาลคุณเศรษฐาแล้วก็รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ถูกจับตามองแน่นอนว่าผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า
รัฐบาลอุ๊งอิ๊งสิ
รัฐบาลเศรษฐาที่แล้วด้วยจริงๆอ่ะ
อา
แม้ว่าจะโอนไปให้ลูกสาวก็ตามแต่ว่าผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยอานิสงส์มาตรการจากกระตุ้นอสังหาไง
ค่ะ
แล้วที่ท่านนายกทิ้งมาตรการเอาไว้ก็คือไปศึกษาซิเรื่องเช่า 99 ปีซื้อคอนโด 75% เกิดประโยชน์กับภาคอสังหาแน่นอน
อืม
แล้วถ้าเกิดคุณเศรษฐากลับไปอยู่ภาคอสังหาก็เกิดประโยชน์กับคุณเศรษฐาเองทีนี้ถ้าเกิดรัฐบาลของอิงสานต่อ เพราะฉะนั้นนี่เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนครับ
ค่ะ
ว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะเดินหน้าหรือเปล่า 99 ปีอะนโยบาย 99 ปีอะ เพราะจะเป็นประโยชน์กับ SC Asset ด้วย แล้วตอนนี้ยังไม่ปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งขายหุ้นนะ ก็คงจะจัดการเร็วๆนี้
ซึ่งต้องขายนะ
นะ ถ้าไม่ขายก็คงเป็นคดีอีกอะนะก็คงจะมีการโอนออกไปนะจะโอนให้ใครนะก็เป็นการโอน
อืม
แต่ในทางรับรู้คือครอบครัวชินวัตรก็ยังเป็นเจ้าของอยู่อะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือปมการเมืองที่ต้องจับตามองต่อไปอีก
ค่ะ
นะยังไม่นับนโยบายอย่างดิจิตอลวอลเล็ตจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะอันนี้ชาวบ้านเนี่ยถามแล้วถามอีก
ค่ะ
เพราะคนที่รอความช่วยเหลือเนี่ยคือจริงๆเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลือ
อืม
แต่รัฐบาลมีนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตเขาก็เลยถามหาดิจิตอลวอลเล็ตลองไปถามดูสิว่าเอาไหมคนละครึ่งไม่ต้องรอสิ้นปีด้วยเอาตอนนี้เลยเอาไหม
เออลองเปลี่ยนคำถามดู
ลองเปลี่ยนคำถามดู
คนก็บอกเอาครับ
อันนี้ผมถามผมฝากคุณอุ๊งอิ๊งท่านนายกนะฮะ
ค่ะ
ลองเปลี่ยนคำถามดูจากโจทย์ที่เอาไหมดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งมันต้องใช้เงินกว่า 450,000 ล้าน
ค่ะ
แล้วกว่าชาวบ้านจะได้เงินเนี่ยโน่น
ไตรมาสสุดท้าย
อาจจะเดือนสุดท้ายด้วยซ้ำนะ
ธันวานู่นแน่
ลองเปลี่ยนเป็นคำถามช่วยตอนนี้เลย รักษาระดับกำลังซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจ คนละครึ่งหรือมาตรการอะไรก็ตามแต่ที่มันทำได้ตอนนี้เลย
เอาไหม
เอาไหม
หรือว่าเอา
ผมเชื่อว่าเอา
เออ
เพราะเขาเดือดร้อนจริงๆ
ใช่
นะ โดยเฉพาะกลุ่มตลาดฐานรากอะ
กำลังซื้อหดหายอะค่ะ
ตลาดชาวบ้านนะครับ นะช่วยชาวบ้านเถอะ เร่งทำเถอะ จะใช้นโยบายเดิมเอามาประยุกต์อะไรก็แล้วแต่ นะ ถ้ามันเป็นไปได้แล้วก็ไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยถ้าคิดว่า มันมีปัญหาจริงๆก็อย่าฝืน นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่าถูลู่ถูกังไงนึกออกไหม ใช่ไหมถ้าเดินหน้าต่อก็แล้วแต่ท่านเป็นคนที่รับผิดชอบอะแต่ท่านก็ต้องรู้ว่าหน่วยงานต่างๆเขาเตือนแล้ว
ค่ะ
แล้วนี่จะกลายเป็นจุดตายหรือไม่ เพราะว่ามันเป็นจุดเสี่ยงหลายจุดไง
อืม
มีการวิเคราะห์กันว่า เหตุผลตอนแรกที่จะให้คุณชัยเกษมมาเป็นนายกเนี่ย เพราะว่ามันมีปมเสี่ยงหลายเรื่องไง
อืม
ยังไม่เหมาะที่จะให้อุ๊งอิ๊งมา แต่ในที่สุด ก็มา
ค่ะ
นะเพราะถือได้ว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายเป็นการเดิมพันสุดท้ายของชินวัตรอันนี้นักข่าวหลายสำนักเขาวิเคราะห์กันเลยนะ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ